สวัสดีค่ะเพื่อนๆโนน่า น้องพิงมีคดีติดตัวจ้าน้องพิงนี่ไหนดูซิ น้องแมวเขามาขอกินข้าวกินนมเอาลูกมาด้วยตัวน้อยหนึ่งค่ะ เป็นไง จะกัดน้องใช่ไหม แหมจะหวงอะไรนักหนาเนี่ยเยอะแยะเนี่ย แบ่งนมแบ่งข้าวไปแล้วค่ะเพื่อนๆนู่นเอาไปไว้ตู้เก็บ ไว้ตู้เก็บของอะค่ะเพื่อนๆมันไปแอบออกลูกอยู่นั่นน่ะ ในตู้นั่นน่ะตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ เอาพ่อลุงกินข้าวกับอะไรอะ ฮะ พะแนงเนื้อแล้วก็ทอดเนื้อ อันนี้คือ มะละกอสุกอุ้ยมะม่วงสุก <laughs> ให้ลูกกินแล้วเอาแมวไปเอาลูกแมวไปเก็บค่ะพ่อลุง <laughs> นี่ ตัวดีนี่ ดีนะพ่อดูทันเนี่ย แมวเขาเคยอยู่เคยกินเนาะไม่รู้ไปซุกไปแอบคลอดลูกอะจ้า คงจะพาลูกมาหากินแล้ว ลูกเดินได้แล้วเนาะ อ๋อลูกเขาเดินได้แล้ว
ลืมตาแล้วลูกแสดงว่า2-3 วันแล้วมันคลอด
อ๋อเขาคลอดเขาเดินได้แล้วเขาลืมตาแล้วเขาพากันมาหากิน ไว้ใจไม่ได้เลยน้องพิงเนี่ย มองทำไม หันมานี่ หันมานี่มาสบตาซิทำอะไรผิด ขอโทษยัง กัดน้องไม่ได้นะ ไม่สบตาเลย ไม่สบตาเลย ไม่สบตาเลยอย่าทำนะลูกนะให้น้องกินด้วยเห็นไหมเยอะแยะพ่อเขาแบ่งไปแล้วค่ะ นู่นอยู่มืดๆตู้เครื่องมือนู่น นิสัย เขาก็พาลูกเข้ามาเนาะมีสองตัวค่ะเขาออกลูกสองตัว น่ะ ออกอยู่ในตู้นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นตู้เครื่องมือไหมนี่ค่ะ เนี่ยค่ะแล้วพ่อลุงเขาแง้มประตูไว้ให้ นี่ไงแย้มประตูไว้ให้เผื่อแม่เข้ามา ประตูเครื่องมือพ่อลุงเนี่ยนะ เปิดมาก็จะอย่างเงี้ย เขาอันนี้กั้นไว้ <laughs> เผื่อแม่เข้ามาเขากินนมอิ่มแล้วเขาเงียบเลยค่ะ แม่ตกใจน้องพิงไล่ไง ไหนอะ ปัญหาเยอะนี่พิงนี่ ไม่เหมือนน้องมาน้องมาใจดี สบตาไม่สบตาเลย <laughs> มีความผิดนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เอาน้องพิงน้องมามาอ้างเพื่อนๆจ้า แหมตัวเองก็เด็กวัดเหมือนกัน เนาะ นะน้องมานะน้องมาไม่ทำนะคะ น้องมาเป็นน้องมาใจดีจ้า น้องมาแบ่ง พอเขาขึ้นไปนอนแล้วน้องแมวก็จะขึ้นมากินข้าวกินอาหาร น้องมาแบ่งนะคะน้องมาไม่หวงน้องพริ้งขี้หวงค่ะ โมโหไล่กัดแมวอ่ะเออดีนะพ่อเขาอยู่ ไม่งั้นนะกัดลูกแมวลูกแมวกำลังหัดเดินเนาะ แม่เขาก็คาบวิ่งไปเลยตัวหนึ่ง <laughs> อีกตัวหนึ่งก็ทิ้งไว้ <laughs> สวัสดีนะคะเพื่อนๆมาทักทายเพื่อนๆค่ะ น้องมาจ๋าสวัสดีแม่ๆก่อนลูกเอ้ยนะ สวัสดีแม่ๆก่อนลูกสวัสดีนะคะ